สวัสดีค่ะ ดรออยนะคะ ปัจจุบันประจำอยู่ที่ภาควิชาวิทยาศาสตร์เภสัชกรรม คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ประเทศไทยไม่ได้มีดีเฉพาะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม มีวัฒนธรรมที่โดดเด่น และก็มีรอยยิ้มที่สดใสของผู้คนนะคะ ประเทศไทยของเราเนี่ยก็ยังมีสมุนไพรที่มีประโยชน์มากมายหลายชนิดเลยค่ะ โดยเฉพาะขมิ้นชันนะคะ แล้วเราจะต่อยอดสมุนไพรให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากลได้อย่างไรนะคะ สิ่งแรกเลยเราต้องพัฒนาคุณภาพมาตรฐานของสมุนไพรให้อยู่ในระดับสากลค่ะ นอกจากนี้เราต้องใช้เรื่องงานวิจัยทำสมุนไพรให้มีมูลค่าด้วยนวัตกรรม สมุนไพรสามารถยกระดับมาตรฐานให้เป็นสากลด้วยการพัฒนาคุณภาพของสมุนไพร การทำงานวิจัยให้สมุนไพรมีประสิทธิภาพ มีมาตรฐาน นอกจากนี้นะคะเรายังสามารถนำนวัตกรรมมาใช้กับสมุนไพรเพื่อต่อยอดเพิ่มมูลค่าทำให้สมุนไพรเป็นพืชเศรษฐกิจที่สามารถสร้างรายได้ให้กับประเทศค่ะ ในส่วนตัวที่ออยสนใจนำนวัตกรรมมาใช้กับสมุนไพรก็คือนาโนเทคโนโลยีนะคะ ซึ่งเป็นการ encapsulate หรือว่ากักเก็บสารออกฤทธิ์ของสมุนไพรในอนุภาคขนาดนาโนเมตร ทำให้สมุนไพรนะคะมีคุณสมบัติที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการละลายน้ำที่ดีขึ้น มีความคงตัวที่มากขึ้น รวมถึงมีประสิทธิภาพในการออกฤทธิ์มากยิ่งขึ้นค่ะผลงานที่เราทำสำเร็จแล้วนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น การเพิ่มการละลายน้ำของขมิ้นชัน ทำให้ขมิ้นชันเนี่ยค่ะ มีค่าการละลายน้ำได้ถึง สี่หมื่น เท่า จึงสามารถดูดซึมเข้าทางเดินอาหารได้ดีมากๆเลยค่ะ พอดูดซึมเข้าทางเดินอาหารได้ปริมาณมากเนี่ยก็ทำให้ประสิทธิภาพในการออกฤทธิ์ของขมิ้นชันสูงขึ้นตามมาค่ะออยก็อยากจะยกประโยชน์ที่ได้จากงานวิจัยนะคะ คืนกลับสู่คนไทยทุกคน โดยเฉพาะเกษตรกรไทยค่ะ ซึ่งงานวิจัยที่มีนะคะจะสามารถยกระดับมาตรฐาน เพิ่มมูลค่าให้กับพืชสมุนไพรไทย เป็นพืชที่มีคุณภาพระดับสากล หรือว่าเป็น World Class Innovation ค่ะ